สาวไปดูคอนเสิร์ตไม่ทัน เลยเปิดเพลงย้อมใจ เจอโต๊ะข้างๆโผล่ทัก เห็นหน้าปุ๊บถึงกับกรี๊ด ถือว่าเป็นนักร้องระดับตำนานขวัญใจชาวร็อกสำหรับแบงค์ปรีติ อดีตนักร้องนำวงแคลช ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เดินสายแสดงคอนเสิร์ตทั่วประเทศ แน่นอนว่ายังคงมีแฟนๆ แห่แหนกันไปส่งกำลังใจให้กับหนุ่มแบงค์อย่างล้นหลาม ดังเช่นล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ หนุ่มแบงค์ไปเล่นคอนเสิร์ต โดยหลังแสดงเสร็จก็มากินข้าวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก่อนจะได้ยินเสียงเพลงตัวเองจากโทรศัพท์ของลูกค้าโต๊ะหนึ่งในร้าน ซึ่งหนุ่มแบงค์ก็ซุ่มฟังเพลงอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นเฉลยตัวเอง พร้อมกับทักว่า เพลงอื่นไม่มีฟังกันเหรอครับ งานนี้ทำเอาลูกค้าทั้งสามคนที่นั่งอยู่ถึงกับสตันก่อนที่จะกรี๊ดกันสนั่น ไม่คิดว่าจะเจอเจ้าของเพลงตัวเป็นๆแบบใกล้ชิดขนาดนี้ พอคุยไปคุยมาปรากฏว่าลูกค้าสามคนนี้เป็นแฟนคลับของแบงค์ที่ไปชมคอนเสิร์ตในวันนั้นไม่ทัน จึงมานั่งย้อมใจกินข้าวพร้อมกับเปิดเพลงฟังกันในร้าน หลังจากที่แบงค์เฉลยตัวเองเสร็จสรรพแล้วก็มีการพูดคุยกับแฟนคลับ พร้อมกับเดินไปถ่ายรูปกับทุกคนเป็นที่ระลึก เป็นโมเมนต์แต้มบุญสูงมากๆที่ทำเอาแฟนๆประทับใจไปตามๆกัน
เพลงอื่นไม่มีฟังกันเหรอครับ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
เพลงตั้งเยอะแยะไม่มีฟังกันเหรอ พี่ต้องมานั่งฟังเพลงตัวเอง
มาไม่ทันมาไม่ทันคอนเสิร์ตมาไม่ทันคอนเสิร์ต
นั่งฟังเพลงตัวเองอยู่ประมาณสามนาที
ถ่ายรูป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 
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายด้วยแป๊บนึง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ